ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮเราก็สิมารีวิวงัวงามนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกของล็อกสตาร์หกสองห้าเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็อยู่ที่สิบเอ็ดเดือนเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงก็มาเบิ่งได้ให้จักเจ็ดหมื่นนี่มาเอาเลยพี่น้องเด้อ ลุงศิลาฟาร์มศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสี่เก้าสามแปดเก้าผู้ใดสนใจก็มาอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ไปขุนโอ้ยงามครับพี่น้องนะ เชื่องครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายอู้หักคนก็เป็น สิ่นหนาหนา สิ่นหนาหนาเนาะพี่น้อง น้ำหลายน้ำเลิก ท้องเลิก เนาะพี่น้องเนาะงามนะ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเฮียเราเด้อครับเด้อลุงศิลาฟาร์มศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่เก้าสามแปดเก้าเก้า อันเจ็ดหมื่นมาเอาเลยพี่น้องเด้อเอารถมาแก้วเลยครับพี่น้อง งัวสิบเดือนพี่น้อง งัวงามงัวเถิงงัวพันลูกล็อกสตาร์พี่น้องเอ้ย ครับเฮียเราว่าการที่มีเฮาเลี้ยงงัวนี่มีฟาร์มงัว มันก็เหมาะที่สิมีพ่อพันธุ์นี่ไว้แต่จับสัตว์ในฟาร์มเนาะเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็สิดีกว่ากว่าเฮา เชิงเทียม เชิงเทียมคุมื้อนี้มันก็ เป็นธุรกิจการตลาดหมด การที่สิได้ ตัวผู้ตัวเมียนี่คันเป็นเชิงเทียมนี่คือคันราคาแปดร้อยพันนี่ก็คือ เฮียเราฟันธงเลยคือเป็นตัวเถิกครับ คันตัวแม่ต้องรอละสี่พันห้าพันอันนี้อันนี้คือได้ตัวแม่ อันนี้คือข้อเสียของการผสมเทียม ซึ่งผสมจากมันแย่งเอาเข็มแย่งเข้าไปจาก มันบ่ธรรมชาติเนาะพี่น้อง อาจจะให้มดลูกอิหยังมันบ่ดีก็ได้ แต่ว่าสำหรับผู้ที่อยาก เอางัวไปเป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์ในฟาร์มก็ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับสัตว์มันขึ้นก็ปล่อยมันโคมมาเลยบ่ต้อง ขึ้นตามธรรมชาติมันเลย ขึ้นสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งให้มันจัดการของมันเอง ก็สิบ่ได้เมื่อย คันเราบ่มีเวลาเบิ่งปึ๊บบ่รู้ว่างัวมันขึ้นตอนใดบ่ขึ้นตอนใด ก็สิยากเกี่ยวกับการผสมเทียมแต่ว่าคันมีพ่อพันธุ์ในฟาร์มจับสัตว์กันเองเลยพี่น้องสำบาย ฝากไว้เนี่ยสนใจ บักทองกับบักอัน เพชรก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ตามราคาตามมานั่นล่ะ